สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมากับช่อง SwiftieZ กันอีกแล้วนะคะทุกคนและวันนี้เรากลับมากันในแมพ Grow a Garden นั่นเอง ซึ่งรอบนี้เนี่ยมากับอัปเดตใหม่นะคะที่เป็นอัปเดตไดโนเสาร์นั่นเองนะ จริงๆทุกคนก็อาจจะรู้กันแล้วละค่ะว่าอัปเดตนี้เนี่ยมีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่บ้าง แต่ว่าวันนี้บุ๋มไม่ได้จะมาแค่รีวิวอัปเดตใหม่นะคะ แต่ว่าจะมาเปิดไข่ที่มาซุ่มทำเอาไว้นะคะทุกคนนี่เลยโอ้โหซึ่งมีหลายอันนะคะทุกคนแต่ว่าที่พร้อมเปิดจริงๆเนี่ย <laughs> มีแค่อันเดียวโหเอ้ยอุตส่าห์รอตั้งนานอ่ะอุ้ยเอ้าสภาพอากาศมาพอดีเลยทุกคน sandstorm สภาพอากาศใหม่นะคะ Nemo Shop ร้านขายสินค้าไอเทมและบริการต่างๆใน Roblox ในราคาที่คุ้มสุดๆ ไม่ว่าจะเป็น Grow a Garden Dead Rails Blox Fruits หรือแมปอื่นๆอีกเพียบ ใครหาของ rare ๆบอกเลยว่าร้านนี้มีเพียบค่ะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะคะอ่ะแล้วก็นอกเหนือจากพวกไข่ที่บุ๋มจะมาเปิดในวันนี้แล้วบุ๋มคิดว่าบุ๋มจะมาโละสวนตัวเองด้วยนิดนึง เพราะว่าเราจะเตรียมตัวทำสวนเล็กๆนะคะสำหรับพืชในอัปเดตนี้กันนะคะ ซึ่งในการได้มาซึ่งพืชเนี่ยเราจะต้องมาที่ตรงนี้ค่ะทุกคน มันจะมี quest ให้เราทำใช่ไหมคะนี่ เราจะต้องมาเอาแพ็คอันนี้ให้ได้ แล้วก็หรือว่าเราจะ craft ก็ได้นะคะ ซึ่งวิธีการ craft ก็ไม่ยากแต่ว่าเราต้องรอประมาณชั่วโมงหนึ่งเลย ไข่บุ๋มมันก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น ตอนนี้ก็กำลังทำอยู่นะคะทุกคน โอเค แต่ก่อนอื่นเนี่ยขอดูตรงนี้กันก่อนเลยนะคะ พอดีว่ามีพืชมาใหม่ที่เรายังไม่มีก็คือ burning bud นะคะทุกคน ซึ่ง burning bud นี่ก็ราคาแพงที่สุดในตอนนี้นะคะ และแน่นอนมันก็ไม่ได้มาง่ายๆ อ่ะ เดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงบุ๋มขอเปิด seed pack ที่มีสองอันก่อนแล้วกันนะคะทุกคน โอ้โหใส่ฟรีแบบเรา <laughs> น้ำตาจะไหลกว่าจะได้มาแต่ละอัน เอ้ย ได้ Bone Blue มาค่ะ โอเค ก็ยังดีที่เป็น legendary นะ มาอีกอันนึง ขอดีๆหน่อยเถอะอุ๊บอุ้ย ได้อยู่นะ Firefly Fern นะคะ โอ้ ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะ เป็นระดับ mythic แล้วก็ legendary เลยนะคะทุกคน แล้วก็ก่อนจะปลูกทุกคนดูสภาพสวนบุ๋มตอนนี้สิ อะไรต่อมีอะไรบ้างก็ไม่รู้นะคะ <laughs> ของเต็มไปหมดเลย เอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวเรามาทำการเอาออกสักหน่อย แต่ก่อนจะเอาออกขอเปิดไข่อันนี้ก่อนได้ไหมเอออยากรู้แล้วเกิดว่าจะได้เป็นอะไร คือเคยเปิดแล้วไข่ใบหนึ่งแหละ แต่ไม่ได้อ่านคลิปนะคะทุกคน โอเค <laughs> เหมือนว่าตัวนี้จะไม่ค่อยเรียสักเท่าไหร่ โอ้ แต่ชอบตอนจับน้องมากเลย <laughs> คือตัวเนี้ยบุ๋มมีไดโนเสาร์ไปแล้วตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ไทรเซราทอปนะคะ ตัวนี้ยังไม่ค่อยได้ใช้อ่ะวางตัวนี้ไปดูซิสถานะของน้องคืออะไรสำหรับน้องแรปเตอร์นะคะ อ๋อทำการเปลี่ยนผลไม้ให้ได้กลายพันธุ์ amber แล้วก็จะเก็บรวบรวม พืชที่หายากและมีโอกาสกลายพันธุ์น้อยกว่า เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของผู้เล่นอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอเค แต่ว่าตอนนี้ใครมันมาโชว์ผลอะไรอยู่ตรงนี้ ไม่อยากเห็นเหรอ อ่าแล้วก็ตัวที่บุ๋มมีก็คือน้องไทรเซราทอปนะคะที่มีตั้งแต่วันที่อัปเดตมาเลยนะคะนี่ก็คือรีบทำมากก็ทุกๆ สามจุดสามสาม นาทีน้องจะวิ่งพุ่งชนต้นไม้นะคะซุมซ้ำต้นแล้วก็ทำให้ต้นไม้เติบโตเร็วขึ้นแล้วก็มีโอกาสทำอีกรอบในอีกประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคแต่ตอนนี้บุ๋มจะเอาตรงไหนออกดีนะ <laughs> สวนอะไรมันจะรกได้ขนาดนี้มันรกไม่ใช่เลยนะรกเพราะต้นอันนี้ต้นดอกไม้นะคะทุกคนคือบุ๋มก็ไม่คิดไว้ฝันว่าน้องจะต้นโตขนาดนี้ <laughs> ทำให้สวนบุ๋มเนี่ยเป็นอย่างอื่นไปเลยแต่คิดไว้คร่าวๆแล้วแหละว่าบุ๋มอาจจะทำการโละข้างหลังตรงนี้ออกไปนะคะทุกคนนี่ตรงนี้เลยเพราะว่าน้องมีแต่พวก coconut นะคะดังนั้นบุ๋มจะต้องเก็บ coconut ทั้งหมดก่อนเลยโดยวิธีการง่ายๆก็แค่เราใช้ที่เก็บเกี่ยวใช่ไหมปึ้งเก็บอืมโอเคเก็บเป็นหนึ่งต้นนะคะพร้อมกับเสียดายต้นนี้ต้นใหญ่ด้วยเก็บไว้ได้ไหม <laughs> ขอขอเอาต้นเล็กๆออกแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบาย coconut ต้นที่หนึ่งโอเคต่อไป ต้นนี้บ๊ายบาย coconut โอเคแล้วก็ต้นนี้นะคะบ๊ายบาย coconut อีกต้นและก็ต้นนี้หูย เก็บไปเลยอันนี้เยอะมากของอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย <laughs> มันผลแบบกลายพันธุ์อย่างเยอะนะคะทุกคนแต่ว่าติอย่างเดียวเลยคือมันราคาถูกเกิน coconut เนี่ยและบุ๋มก็จะเอาแอปเปิลอันนี้ไปด้วยนะคะเพราะว่ารู้สึกว่ามันราคามันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่อันนี้ปลูกมาเพราะว่าตอน summer ไงแล้วก็ตรงนี้บุ๋มก็จะออกไปนะคะแคคตัสเก็บก่อน bye bye แคคตัสโอเค ว้าวโล่ง <laughs> หลังบ้านดูโล่งมากนะคะจริงๆบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยขยับบ้านเข้ามาอีกสิคือบุ๋มอยากขยับบ้านมาไว้ท้ายสุดเลยแต่ว่าบ้านเนี่ยมันขยับยากมากนะคะทุกคนดังนั้นตอนนี้ไปขายของก่อนเพราะว่า <laughs> เดี๋ยวของเต็มตัว มาแล้วเท่าไหร่เอ่ย โอ้สองล้านก็ไม่ได้แย่นะสำหรับ coconut ข้างหลังนั่นแต่ก็นั่นแหละค่ะเพราะว่าเก็บไว้มันก็ไม่ได้ทำอะไรอีกนะ แล้วก็เราก็จะย้ายของสักหน่อยนะคะไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนแหละแต่ว่าจะไปหายัดๆเอาไว้ปูดิงโอเคมาไว้หน้าบ้านให้มันรกหน้าบ้านตรงนี้แหละ <laughs> ให้มันรกหน้าบ้านแล้วข้างหลังนี้ก็จะมีอันนี้เก็บไว้เออ แล้วก็พวก pineapple เนี่ยเดี๋ยวขอจัดระเบียบสักนิดนึงนะคะมันก็ได้อยู่ถึงเราจะแบบว่า ไม่ได้อยากให้มันมีแต่มันก็ได้อยู่ ฟรอกโกบด้วยเอามานี่ โอเคอุ้ยโล่ง <laughs> แค่นี้บุ๋มก็จะได้ที่สำหรับทำสวนใหม่แล้วค่ะทุกคนมาเรามาเริ่มปลูกกันเลยมีสองมีสองอันนะคะก็คือ bone blue กับอันนี้ firefly fern ว้าว แล้วก็รดน้ำไปดีกว่า ไปค่ะ รดน้ำไป จะโตเร็วๆนี้ไหมอ่ะ <laughs> รอดูการเติบโตมากโอ้ยอย่าบอกว่าต้นแค่นี้นะ ฮัลโหล เฮ้ย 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 อะไรเนี่ย แป๊บเดียว โอเค เป็นต้นยาวๆแบบนี้ โตเป็นที่เรียบร้อย <laughs> น้อง อุ้ย แต่ต้นถือว่าดูดีนะคะเนี่ย แต่กลัวมันเก็บแล้วหายดิใช่ไหม ต้นนี้มันต้องเก็บแล้วหายแน่ๆเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวบุ๋มก็ได้ต้นใหม่มา ในๆคลิปนี้ก็จะมาทำคลิปแล้ว เก็บไปเลย มันแบบเหมือนไม้เท้าอะไรสักอย่างอะ เชื่อแล้วว่าเป็น feel แบบว่ากระดูกนะคะ โอ้ย นี่มันไม่โตเลยอะ ต้องรอมันออกผลอีกแล้วเนี่ย สปริงเกอร์ บุ๋มมีสปริงเกอร์ บุ๋มจะปักไป ซื้อไว้เยอะมาก อืม แค่นี้พอ มาค่ะ และต้นแฟร์ไฟเฟิร์นของเรานะคะ ก็โตเป็นที่เรียบร้อย บุ๋มขอลองแบบที่เป็นทองแล้วก็แบบปกติแล้วกันนะคะ ทุกคนว่าราคามันจะยังไงไปดูกันเลย อันนี้แบบไม่ติดสถานะอื่นเลยนะคะทุกคน อือฮึ อันนี้แบบโอ้อีกเพิ่งนะ มันมีอันเล็กอันใหญ่ อันเล็กนี่เท่าไหร่ขอดูก่อนนะ อันเล็กนี่มันราคา หกหมื่นอ่ะ อันใหญ่น่าจะแพงกว่ามากๆเลยนะคะเนี่ย โอ้สามแสนเก้าโอ้ไม่ ไม่เลว <laughs> ต้องลองแบบทองแล้วล่ะค่ะ แบบทองนี่มันจะคูณไปอีกนะคะทุกคน ว้าว ล้านสองเลย ไม่อยากจะคิดภาพว่าถ้าหากติดสถานะอื่นเนี่ย มันจะขนาดไหนเนาะ ก็ถือว่าโอเคค่ะ <laughs> ใช่ อ๋อ แล้วก็บุ๋มไปทำการทำ เอ่อ ในส่วนของไดโนเสาร์มาเพิ่มด้วยนะคะทุกคน แต่ว่าไม่ได้เป็นไข่ได้เป็นตัวออกมาเลย ก็คือจะเป็นตัวสเตโกซอรัสนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะมีโอกาสเก็บเกี่ยวผลผลิตซ้ำได้นะคะ ซ้ำซ้อนได้ แปดจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พืชผลที่หายากเนี่ยจะมีโอกาสทำซ้ำได้น้อยกว่านั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีโอกาสพิเศษ ห้าจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับพืชที่เป็น PREHISTORIC นะคะ หรือว่าเป็นพืชที่มาใหม่นั่นเองนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้ อ่ะ <laughs> ได้ประมาณนี้แหละ ทุกคนคิดว่าบุ๋มมาจัดสวนใหม่ดีไหมคะทุกคน แบบว่าเอาเป็นแนวไดโนเสาร์อะไรอย่างเงี้ย ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย วู้ฮู้